Xin chào สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง lightyearvlog กับบัสนะครับบัสไม่ได้เจอทุกคนนานมากเลย คิดถึงกันไหมบัสจะบอกว่าวันนี้เนี่ยบัสมีโอกาสได้มาที่จังหวัดระยองนะครับ แล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยชมความสวยงามของจังหวัดระยองนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยบัสจะพาทุกคนเที่ยวในโรงแรมก่อน ตอนนี้บัสอยู่ที่ Holiday Inn and Suites Rayong City Centre นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ชั้นที่บัสอยู่เนี่ยเป็นชั้นสูงขึ้นมาแล้วก็เห็นวิวโดยรอบแบบพาโนรามาเลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดสำหรับผู้ที่เข้ารับชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกด like กดแชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เราจะได้เจอกันอีกคลิปถัดๆไปหลายๆคลิปเลยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้มีอะไรบ้างไปติดตามรับชมกันเลยครับ มาครับเข้ามาชมในห้องกัน นี่เราอยู่ห้องเลขนี้ครับ1620 ชั้น 16 ครับ เชิญครับเชิญครับมาข้างใน อันดับแรกอยากให้เห็นเตียงก่อนทุกคน คือเข้ามาเนอะห้องพัก หลักๆก็จะต้องเป็นเตียง ดูเตียงดิ เตียงสีขาวน่านอนมากนะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นพื้นปาเก้ แล้วก็มีส่วนที่เป็นพื้นพรม ว่าจะบอกว่าบัตรชอบพรมลายนี้มากเลยอ่ะ มันมีความแบบเทาเหลือบน้ำทะเล มีความทองทอง มันดูไฮโซมากเลยครับ แล้วก็นี่อยากให้เห็นนี่หมอนเนี่ยเขามีอยู่ 2 แบบนะ คือเป็นหมอน soft แล้วก็หมอน firm นะครับบัสถามเขาละถ้าเป็น soft เนี่ยก็จะเป็นใยสังเคราะห์ปกติ แต่ถ้า firm เนี่ยก็จะมีขนห่านอยู่ข้างใน แล้วก็ตรงนี้วอลเปเปอร์สวยมากอ่ะ อยากไปทำที่บ้านเลยอ่ะ โคมไฟก็สวยครับ มาดูวิว มาดูวิว ตรงนี้เป็นแบบว่าโซนนั่งเล่นนะครับ ดูวิวซะก่อนเห็นไหม นะนี่เราเห็น Hop Inn อยู่ตรงนู้น แล้วก็ทะเลอยู่ด้านนู้นเลย ทะเลอยู่ด้านนู้น ซึ่งเดี๋ยวบัสจะพาทุกคนไปเดินด้วยนะครับชายหาดระยองเนาะ แถวนั้นน่าจะเป็นหาดแสงจันทร์นะครับ โซนนี้ต้องบอกว่าหาของกินง่ายเนี่ยเดินไปข้างล่างก็คือมีทั้ง 7-Eleven มีทั้ง ร้านค้าต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับนะเดี๋ยวให้ห้องสลัวนิดนึง แล้วก็ฝั่งนี้ ก็จะเป็นทีวี เป็นโต๊ะนั่งทำงานนะครับ แล้วก็เป็นมินิบาร์ แล้วก็เปิดมา ใต้ตู้ข้างล่างนี่ก็จะเป็น refrigerator เล็กๆเนาะเป็นตู้เย็นเล็กๆนะครับ มีน้ำให้ 4 ขวดนะครับ แล้วก็ มีกาแฟคือทุกอย่างฟรีหมดนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญสำหรับสายปาร์ตี้เนี่ยเขามีอันนี้ให้อ่ะหนักอึ้งเลย เขามีไอซ์ให้1 bucket ทุกคน ขอได้เลยนะ request ได้เลยนะครับ แล้วก็ ทีวี หุยเค้กน่ากินมากอะทีวีเมื่อกี้บัสลองเปิดดูแล้วคือช่องเป็น international มากนะครับ คือมีทั้งช่องไทยของเราแล้วก็มีช่องภาษาอังกฤษด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ปุ่มที่เป็น controller air ต่างๆนานาเนี่ยกดง่ายนะครับ ขึ้นลงปกติ มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์คือห้องน้ำมาดูห้องน้ำกัน นี่อยากให้เห็นห้องน้ำมาก ห้องน้ำคือแบบเป็นโทน warm มากๆนะครับ แล้วก็ที่เราเห็นมันเหมือนจะเปิดโล่งใช่ไหมประตูตรงนี้มันสามารถที่จะเลื่อนปิดได้นะ เพื่อความเป็นส่วนตัวเพื่อความ private เห็นปะสามารถเลื่อนปิดได้นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ แน่นอนตามสไตล์ของ Holiday Inn มีอันนี้ Hand and Body อันนี้ Body Lotion ซึ่งบัสลองกดดูแล้วกลิ่นแบบ veggie นิดนึงกลิ่นเขียวๆนิดนึงนะครับ แต่หอมอโรมามาก แล้วก็ตรงนี้ คุณประตูห้องน้ำมันเปิดได้แบบนี้ เห็นว่ามันเปิดได้แบบนี้แล้วกั้นโซนแบบชัดเจนมากนะครับ ฝักบัวก็ปกติเนาะ standard เนาะแล้วก็จะมี 3 อย่างเนี้ยคือทุกที่ที่เป็น Holiday Inn มีให้ใช้เนี่ยมี Hair Shampoo มี Conditioner นะครับ แล้วก็มีBody Wash เห็นไหม แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นชักโครกเนาะสำหรับเราเข้าห้องน้ำ เนี่ยเขาก็แบ่งส่วนกันอย่างแบบชัดเจนมากนะครับ ตรงนั้น bathrobe มี bathrobe ให้ใช้ แล้วก็ข้างในนั้นที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนี่ยมี เตารีดนะครับ แล้วก็มีแบบที่รองรีด ตู้เซฟอยู่ตรงนี้ แล้วก็สำหรับวางของได้ แล้วก็พวก ผ้าขนหนูต่างๆ นานานี่เขาจะเก็บไว้ตรงนี้ นะผ้าขนหนูเขาจะเก็บไว้ตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีแก้วน้ำให้ใช้เนาะคือบรรยากาศมันค่อนข้างจะ cozy ครับ เหมาะกับการมาพักในแนวครอบครัวมากๆนะครับ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปที่บัสจะพาทุกคนไปตามที่บอกตามที่สัญญาไว้คือแน่นอนพาไปเดินริมทะเลแน่ๆ เพราะทริปนี้เรามาทะเลเราต้องถึงทะเลเนาะแล้วตอนเย็นก็จะไปดินเนอร์ต่อนะครับ เอาเป็นว่าติดตามต่อไปเลยครับ ด้วยความเออระเหยนะครับ ก็เลยทำให้วันนี้เนี่ย ยังไม่ได้ไปทะเลเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าข้างๆ Holiday Inn เนี่ยจะมี ศูนย์การค้าแหลมทองเนาะคนระยองน่าจะรู้จักกันดี เดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรกินในศูนย์การค้านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะตื่นเช้าๆ แล้วก็พาทุกคนไปเดินริมทะเลกันนี่ครับเดินมานิดนึงก็ถึง ศูนย์การค้าแหลมทองละ เห็น Y Connection ละนี่ให้ดู ชื่อเห็นไหม Y Connection เดี๋ยวเดินหาของกินก่อนยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีเนาะตอนนี้ นี่มีร้านสุกิยะอยู่ตรงนี้สุกิยะเห็นไหมก็มีแบบพวกข้าวหน้าเนื้อทอด ต่างๆนานาก็น่ากินเหมือนกันนะแล้วก็เมื่อกี้ที่เดินผ่านมาตรงนั้น MK และแล้วเราก็มาหยุดอยู่ที่ร้านนี้ครับร้าน ดุกี้ Korean Tteokbokki Buffet นะครับ ถามว่าเคยกินไหมไม่เดี๋ยวตามไปดูข้างในครับ ต้องหัวใจ ดุกกี้นะครับเป็นบุฟเฟ่329แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเน็ตขนาดไหนเนาะยังไม่เคยกินร้านนี้มาก่อนเขาบอกว่าเป็นต๊อกโกกีเนี่ยเขามีหม้อให้มีน้ำให้แล้วก็มีบริเวณนั้นที่เราจะต้องเดินไปตักอาหารต่างๆนานา เขาบอกว่าเอามาใส่ในนี้ แล้วก็ จะต้มหรือจะผัดสักอย่างเอาเป็นว่าเดี๋ยว <laughs> บัสถ่ายบรรยากาศไปให้ดูแล้วกันนะครับเพราะไม่เคยมากินเหมือนกันนะร้านนี้ ด้วยความงงและก่งกงเพราะว่าเพิ่งเคยมากินครั้งแรกนะครับจริงๆบัสไม่ค่อยถนัดอาหารเกาหลีเท่าไหร่นะแต่ว่าเราก็เริ่มจากอันที่แบบว่ากินง่ายสุด ทักคาบี้กับบูโกกิเนี่ยตักใส่มาในถาดเดียวกันเลยนะอันนี้ง่ายสุดเพราะว่าเขาปรุงเรียบร้อยใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะ นี่คือซุปที่เราพยายามจะทำแต่ว่ารู้สึกว่าจะขาดซอสอยู่ นี่ได้ซอสมาละได้ซอสมาละได้สูตรมาละแล้วเรามาดูกันว่าสุดท้ายน้ำมันจะเป็นสีแดงไหมนะ แล้วก็จะบอกว่าร้านนี้เขามีให้ เลือก มาม่าด้วยอ่ะเนี่ยเราก็เลือกมาม่าเป็นรามยอนมาโนะแล้วก็ snack ต่างๆนานานี้ตักมาละ เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนปรุงเสร็จน้ำมันจะเป็นสีแดงไหม อันนี้น่าจะเป็นของกินเล่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นเส้นมาม่า เส้นนับจัก เส้นอันตึงคือไม่ได้เก่งนะแต่ว่าเขามีป้ายบอกเห็นปะเส้นอันตึง อันนี้เป็นพวกแบบว่า snack แหละ อร่อยนะมันออกหวานๆดีครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบกินหวานนะมันจะบอกว่าเขามีซอสฝาเขียวให้นะซอสตาภูเขาอ่ะซอสฝาเขียวให้ไปตักก็จิ้มก็อร่อยนะครับแล้วก็ลูกเกี๊ยวที่อร่อยอีกอย่างหนึ่งคืออันเนี้ยมันไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่อร่อย ข้างในมันเหมือนมันมีวุ้นเส้นอยู่ข้างในอ่ะเนาะแล้วก็จิ้มกับ เนี่ยจิ้มกับซอสขาวๆก็อร่อย เนี่ยมันมีวุ้นเส้นอยู่ข้างใน อร่อย อ่ะกินกันต่อฮะ กินไปกินมาชักเผ็ด แต่แรกก็อร่อยหวานดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าที่บุฟเฟ่ร้านนี้นะเขามีน้ำให้ด้วยนะครับ น้ำก็เป็นน้ำอัดลมแหละ refill ก็ไปกดได้เลย จะเป๊ปซี่น้ำส้มสไปรท์ชามะนาวอะไรอย่างเงี้ยครับ หลังจากที่กินไปแล้วเนี่ยตอนนี้รู้ความแตกต่างแล้วครับ ระหว่างทักคาบี้แล้วก็บูโกกิเนาะ บูโกกิเนี่ย มันจะเป็น คำว่าโกกิเนี่ยแปลว่าเนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยก็ผัดก็ออกหวานๆเค็มๆอร่อยดีครับ แต่ถ้าเป็นทักคาบี้ ทักคาบี้เนี่ยคำว่า ทักเนี่ยแปลว่าไก่นะครับ แล้วก็คาบี้ก็คือการผัดให้มันมีรสหวานเผ็ด เพราะฉะนั้นทักคาบี้มันก็คือไก่ผัดเผ็ดนั่นแหละนะครับอันนี้คือความแตกต่างเนาะมันก็จะแบบ ถ้าเป็นบูโกกิก็จะเป็นเนื้อหมูเนื้อวัว ถ้าเป็นทักคาบี้ก็จะเป็นเนื้อไก่แบบนี้นะครับ เผ็ด ตอนนี้อิ่มมากเลยนะครับ จะบอกว่าเมื่อกี้คุ้มมากเลยนะ ทั้งที่แบบว่าบัสก็ไม่ใช่สายอาหารเกาหลีเท่าไหร่นะ แต่บัสจะบอกว่า <coughs> มันสนุกอ่ะมันเป็นอาหารที่แบบว่า นอกเหนือจากอร่อยแล้วก็สนุกด้วย เพราะว่าเข้าไปแบบไม่รู้อะไรเลย แล้วปรากฏว่าพอไป search ดู YouTube อ้าวมีคนมารีวิว มีคนเคยมากิน แต่อาจจะไม่ใช่สาขานี้นะ เพราะต้องบอกว่าร้านนี้มีทั้งหมด 15 สาขา ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ อิ่มมากเลย เดี๋ยววันนี้ก็เข้าห้องแล้วก็พักผ่อนแล้วครับ แล้วเดี๋ยวตามที่สัญญาไว้พรุ่งนี้จะพาไปเดินทะเลแต่เช้าเลยนะครับ อ๋อแต่ก่อนไปเดินทะเลพรุ่งนี้น่าจะ breakfast ก่อนละนะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันครับ นี่นะครับแบบที่บอกว่าจะพามาดูไลน์อาหารเช้า อันดับแรกก็พอมาที่โต๊ะปุ๊บนะเขาก็ให้ติ๊กในใบเนี้ย egg order card นะครับเห็นปะคือตระกูลไข่ต่างๆ ปกติเวลาที่เราไปโรงแรมเนี่ยมันก็จะต้องไปรอคิวถูกไหมอันเนี้ยก็แค่ติ๊กแล้วก็ไปยื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู station ของจริงกัน เนี่ยดูกันว่ามีอะไรกินนะครับ นี่คือ chocolate bread pudding วินี่น่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้คือ แฮมชีสครัวซอง อันนี้กลุ่มของที่เป็นแบบ เบเกอรี่ต่างๆเนาะดิ มีวาฟเฟิล มีมัฟฟินอยู่ตรงนั้น มัฟฟินอยู่ตรงนั้น เนยนะครับ แล้วก็พวก เครื่องปรุงต่างๆเนอะ บัตพูดถูกปะมันควรจะเป็นของหวานดิ ว้ายเบคอนหมู อันนี้น่ากิน อันนี้น่ากิน เดี๋ยวมาตัก อันนี้บรรยากาศภายในนะครับ ดูดีโปร่งโล่งสบายมากเลย อันนี้กลุ่มที่เป็นพวกแบบชีสแฮม Parma ham ต่างๆ นานานะครับ สลัดบาร์มาดูสลัดบาร์กัน ปะมี Green Oak Red Oak นะครับ มี ลูกเดือย มีนี่มี chickpea ด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำสลัดหลายอย่างเลยเห็นปะ อันนี้ก็จะมีwhite cream sesame sauce Caesar salad Italian sauce นะครับ มีcreamy dressing แล้วก็นอกจากนั้นเขามีในตู้ด้วยนะ ทุกคนดูในตู้ดิ ในตู้นี้เป็นแนวโยเกิร์ตต่างๆ นานาเห็นไหมก็จะมี Brischer มีบลูเบอรี่โยเกิร์ตนะครับ แล้วก็มีผลไม้ คุณอันนี้โซนก๋วยเตี๋ยวเห็นไหม เดี๋ยวเขาจะมีคนทำให้นะ นี่ แต่ว่าเราก็คงไม่กินก๋วยเตี๋ยวตอนเช้าเนอะนี่ข้าวผัดไข่ อันนี้ล่ะ Stir fry vegetable with deep fried tofu แน่มีบรอกโคลี พริกน้ำปลา อันนี้ล่ะ พะแนงไก่ทุกคนพะแนงไก่ อุ้ยอันนี้คือ คะน้าน้ำมันหอย แล้วก็ตรงนั้น station ข้าวต้มนะครับ congee ต่างๆเนาะ นี่และแน่นอนนะครับ station ที่ขาดไม่ได้คือ coffee อันนี้บันเลือกกินเป็นลาเต้เนาะ แต่มันมีหลายอย่างมากเลยนะ มันจะมีเอสเปรสโซ่ช็อตก็มีมีนมร้อนก็มีนะครับ ก็คือกดได้จากเจ้าเครื่องนี้เลย แล้วก็เขาจะมี นี่ตู้อะไรอ่ะ อ๋อ ตู้ใส่นม แล้วก็มีชาของเดลมานะครับ เยอะมากเลยอ่ะ ดูดิ มี jasmine มี pure chamomile English breakfast Earl Grey Darjeeling นะครับ อันนี้คือ sencha green tea เอ๊ะ อันนี้บันไม่เคยลอง น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย นี่ขนมปัง แล้วก็มีเครื่องปิ้งขนมปังอยู่ตรงนี้เราจะบอกว่าบันตื่นเต้นกับอันเนี้ยดูนะ อันนี้คือกลุ่มที่มันเป็นแบบว่าขนมปังฝรั่งเศสเนาะก็จะมีแบบขนมปังลาย multigrain เนี่ยมีบาเกตนะครับ มีขนมปังที่เป็นแบบแครนเบอรี่อยู่ตรงนั้น แล้วก็มีsourdough ด้วยอยู่ตรงนั้นปะน่ากินเนาะ นี่ครับได้มาแล้วจาก Egg Station เนอะมีมาซาล่าออมเล็ตแล้วก็มี Sunny Side Up เห็นไหม เป็นไข่ดาวที่แบบไข่แดงไม่ค่อยสุก ปกติบัดกินแบบนี้แหละ แล้วก็พวกเบเกอรี่ต่างๆ ที่เมื่อกี้ถ่ายให้ดู <laughs> มาอยู่ในจานแล้วนะครับ นี่พร้อม กาแฟลาเต้ไปลุยกัน นี่คือสภาพเพิ่งตื่นนอนมากเลยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้สั่งแซนด์วิชใช่ไหมนี่ได้มาแล้วแซนด์วิช เห็นปะ เดี๋ยวกัดให้ดูว่าข้างในเป็นยังไง มันคือแซนด์วิชแตงกวา แล้วก็มีมัสตาร์ดนะครับ แล้วก็มีมายองเนส ครับตอนนี้บัสก็พาทุกคนมาเดินทะเลแบบที่บอกไว้นะครับ คือจะบอกว่าน้ำทะเลจังหวัดระยองเนี่ยน้ำมันใสกว่าพัทยา หาดจอมเทียนบางแสนอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับจังหวัดตราดเนอะแล้วก็มันเป็นทางที่แบบ เลยที่ราบต่ำไปเรียบร้อยแล้วครับหมายถึงว่าไม่ได้มีการสะสมของตะกอนดิน นะก็ น้ำมันก็เลย ใส แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ จะบอกว่าวันนี้เนี่ยแดดไม่ได้เปรี้ยงนะ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบมาทะเลแต่แบบไม่อยากโดนแดดอะไรเงี้ยก็ บรรยากาศกำลังดีเลยอะนะแล้วก็สองข้างทางเราก็จะเห็นตรงนี้เขาเรียกถนนเลียบชายหาดเหมือนกันนะแล้วก็สองข้างทางเนี่ยเราก็จะเห็น ร้านค้าขายของที่ระลึกนะครับแล้วก็ร้านอาหารคาเฟ่เยอะแยะมากมาย แต่เมื่อเช้าจะบอกว่ายังอิ่มกับ breakfast อยู่เลยอะ ไม่เป็นไรตอนนี้คือเก็บบรรยากาศก่อน บรรยากาศดีมาก ก็มีหมดนะทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะที่สำคัญคือตอนนี้ทรายนุ่มมาก อันนี้เราเจอ คาเฟ่แคนทาลี่ ตรงเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าหาดแสงจันทร์นะครับ คนเล่นน้ำเพียบ ดิ ฮะ น้ำทะเลใสมากเลย ใช่ตรงนี้เรียกแคนทาลีเบย์ระยอง เหียบรรยากาศดีดี มันจะบอกว่าน้ำทะเลใสมากครับ เนาะ ดูดิ เกลียวขึ้นมันจะมาแบบว่าสีฟ้าๆอะไรเงี้ย ไม่เหมือนโซนพัทยานะ บรรยากาศดีเหมาะแก่การเล่นน้ำมากเลยทุกคน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด like กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเราจะได้เจอกันอีกในคลิปถัดไปเนาะเอาเป็นว่าวันนี้บัสขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย